สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับเรามาติดตามความคืบหน้านะครับแล้วศึกการปะทะระหว่างสวกับ DSI และทวีสอดส่องนะครับทวีสอดส่องและ DSI กำลังตรวจสอบสวที่มีการฮั้วการเลือกตั้ง138 คนโดยอ้างว่ามีพยานหลักฐานชัดเจนแล้วกำลังจะเข้าสู่การรับเป็นคดีพิเศษของ DSI นะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สังคมจับตาและก็ชื่นชมการทำงานของทวีสอดส่องและอธิบดี DSI เป็นอย่างยิ่ง ผมเองสนับสนุนการตรวจสอบสวฮั้ว 138 คนอย่างเต็มที่ ส่วนจะดำเนินคดีข้อหาซ่องโจรอ้างยี่หรือฟอกเงินได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน ในขณะเดียวกันสวก็ไม่ยอมแพ้ครับก็ตรวจสอบจริยธรรมของทวีสอดส่องและอธิบดีกรมสอบสวน คดีพิเศษ งานนี้นะครับเราจะดูนะครับว่าจะมีการรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ใครจะอยู่ใครจะไป จะตรวจสอบแบบเอาจริงเอาจังแตกหักกันเลยหรือเปล่าระหว่างสีน้ำเงินกับสีแดงหรือจะเป็นแค่มวยล้มต้มคนดูหรือเป็นเกมต่อรองอำนาจพี่น้องประชาชนคิดว่า DSI จะเอาจริงเอาจังในการตรวจสอบและจะมีสวติดคุก นะเอาเงินเดือนมาคืนถอดยศ และต้องชดใช้ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งหรือไม่ติดตามมาต่อไปนะครับการต่อสู้ทางการเมืองนั้นไว้ใจอะไรไม่ได้เพราะที่ผ่านมานักการเมืองในพรรคร่วมรัฐบาลก็ตรวจสอบสนามกอล์ฟของครอบครัวของคุณอนุทินสุดท้ายก็เงียบหายไปเรื่องสนามกอล์ฟลุกที่สปก.และหวานใจคุณลุงก็เงียบหายไปจึงทำให้เห็นว่าการแฉหรือการเปิดโปงต่างๆนั้นหวังผลทางการเมืองหรือ หวังผลสำเร็จในการตรวจสอบการทุจริตพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรช่วยกันแสดงความคิดเห็นและกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ